ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับหัวข้อ topic วันนี้เงินเดือน สามหมื่นสี่พัน บาททำงานมานานถึง ยี่สิบ ปีนะครับจะเกษียณอายุช่วง หกสิบ ปี ได้เงิน สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทจริงหรือไม่นะครับคำนวณอย่างไรมีเงื่อนไขแบบไหนนะครับแล้วได้ทุกคนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับอายุก่อนครบ หกสิบ ปีถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะเพราะบางบริษัทนะครับให้เกษียณได้ ห้าห้า ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย ห้าห้า คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ สอง ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับหรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปและให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณคือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับผิดกฎหมายนะเพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ทำงานไม่ครบหนึ่งปีได้รับเงินชดเชยสามสิบวัน ครบหนึ่งปีแต่ไม่ครบสามปีนะครับได้รับเงินชดเชยเก้าสิบวันครบสามปีแต่ไม่ครบหกปีได้รับเงินชดเชยหนึ่งร้อยแปดสิบวันครบหกปีแต่ไม่ครบสิบปีได้รับเงินชดเชยสองร้อยสี่สิบวัน ครบสิบปีแต่ไม่ครบยี่สิบปีได้รับเงินชดเชยสามร้อยวันครบยี่สิบปีขึ้นไปนะครับได้รับเงินชดเชยสี่ร้อยวันเลยทีเดียว เงินเดือน สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับทำงานมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีหรือมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแต่ก็อยู่ในระหว่างเรทนี้เพราะนั้นเราก็จะมาคำนวณค่าจ้างแบบรายวันกันนะครับโดยเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับคูณสิบสองหารสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับอย่างเช่น สามหมื่นสี่พัน บาทคูณสิบสองหารสามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากับวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์นะครับ คราวนี้พอได้เป็นรายวันแล้วนะครับเราเอาข้อมูลตัวนี้นะครับไปเข้าสูตรเลยนะครับอย่างที่บอกว่า เงิน หลังเกษียณนะครับเราทำงานมา ยี่สิบ ปีเราได้เงินชดเชยนะครับสี่ร้อยวันนะครับสี่ร้อยวันพอได้เงินชดเชยสี่ร้อยวันเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทแปดสิบเอ็ด สตางค์คูณสี่ร้อยเท่ากับ สี่แสนส สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท ยี่สิบเก้า สตางค์ได้รับนะครับ ตัวนี้ไปเลยนะ นะครับ ได้รับไปเลยนะ แล้ว ยังไม่หมดนะครับ เมื่อ ครบอายุ หกสิบ ปี สิ่งที่คุณได้นะครับ นอกเหนือเงินเกษียณนะครับ เงินเกษียณอายุที่นายจ้างจะเป็นผู้จ่ายนะครับ ตามระเบียบกฎหมายนะครับ ที่ว่ามาแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่คุณจะสามารถยื่นขอรับได้นะครับ คือเงินประกันสังคมนะครับ เป็นเงินกรณีชราภาพนะครับ ซึ่ง ส่งมา ยี่สิบ ปีเนี่ยได้เป็นบำนาญแน่นอนนะครับ เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยมีการกำหนด ไว้ว่านายจ้างนะครับ ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่ง คนขึ้นไปต้องส่งประกันสังคมให้กับลูกจ้างนะครับเสมอนะ ถ้าบริษัทไหนนะครับไม่มีประกันสังคมแสดงว่าเป็นบริษัทเถื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยนะ คราวนี้คุณส่งมา ยี่สิบ ปี เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนอยู่แล้ว หนึ่งร้อยแปด เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้เป็นบำนาญนะครับ บำนาญชราภาพคืออะไร บำนาญชราภาพนะครับ คือ เงินที่เขาจะให้นะครับ เป็นแบบสม่ำเสมอทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตนะครับ เป็นรายเดือน ถามว่าได้เท่าไหร่ล่ะนะครับ ต้องมาคำนวณอีกทีนะครับ ว่าทำงานมารวมแล้วเนี่ย จากที่เก่าด้วยนะ ที่เก่าที่ใหม่ที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วนะครับ แล้วส่งประกันสังคมมาทั้งหมดรวมแล้วกี่งวดนะครับ เพราะนั้นบำนาญแต่ละคนอาจจะได้แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนได้ สี่พัน บางคนได้ ห้าพัน บางคนได้ หกพัน แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ อายุการส่งนะครับของประกันสังคมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับ อายุงานเฉยๆนะครับ เพราะว่าบางทีอายุงานเราน้อยของที่ใหม่นะ แต่อายุงานเราเคยทำงานที่เก่ามา เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มันก็ต้องไปรวมกับที่เก่าด้วยนะครับ เพราะประกันสังคมสะสมไว้ ได้เป็นบำนาญแน่นอนนะครับสามนะครับ เงินสำรองเลี้ยงชีพนะครับ หรือ Provident Fund บางบริษัทนะครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมนะครับ ต่างๆเนี่ยมักจะมีตัว Provident Fund เอาไว้ให้ช่วยพนักงานนะครับ เป็นเงินออมนะครับ ในเงินออมสะสมนะครับ เพื่อให้ใช้หลังเกษียณนะครับ เงินตัวนี้ก็จะเป็นเงินก้อน นะครับ ที่ได้ครั้งเดียวแล้วก็จบนะ นะครับ ซึ่งจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับหนึ่งเลย การสะสมนะครับ ว่าคุณเริ่มเข้ากองทุนตัวนี้นะครับ เมื่อไหร่ แล้วก็หัก สะสมเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะบางที่เนี่ยมีเรทการหักนะครับ บางที่ ให้เลือกได้ว่าจะเลือกเรทไหนต่ำสุดนะครับ ปานกลางหรือเรทแบบอัตราสูงสุดนะครับ และสามนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่ากองทุนนั้นไปลงทุนกับอะไรบ้างนะครับ ถ้าลงทุนกับ ตราสารทุนที่มันเสี่ยงสูงนิดนึงนะครับ มันก็ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นตามความเสี่ยงนั่นเอง ถ้าลงในตราสารหนี้ธรรมดานะครับ ก็อาจจะเสี่ยงต่ำนะ เสี่ยงต่ำมันก็จะ ได้ผลตอบแทนน้อยลงนะครับ น้อยลงไปหน่อยแต่หลักๆก็จะได้เป็นเงินก้อนมานะครับคุณก็ได้ก้อนนี้ สี่ นะครับได้เป็นเงินตัวคนชรานะครับเงินคนแก่นะครับเงินผู้สูงอายุหกสิบปีนะครับได้เงินผู้สูงอายุตัวนี้แน่นอนนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่คุณจะได้รับเพราะฉะนั้นนะครับ เกษียณต้องเกษียณแบบมั่งคั่งมั่นคงนะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ